มาครับ ได้เวลาแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้จะมาจับนะครับจิ้งหรีดนะครับ ทั้งหมดนะครับ ที่เรา ได้ทำการเก็บไข่แล้วนะครับ พอดีวันนี้วันที่3แล้วละเข้าวันที่4แล้ว
ได้ 46 วันพอดีนะเนี่ย
นะครับ 46 วันพอดีนะครับ นับแล้ว ทีนี้ก็จะมาควัดเอาไข่มันออกนี่ถาดไข่ เอาถาดไข่ออกก่อนนะครับ แล้วก็
เนี่ย
เราจะจับกัน
เด็กดูไข่
น่าจะได้แล้วนะครับนี่ครับตัวไม่อยากแตะนะครับ ตัวนี้มันเป็นไข่อ่อนอยู่ ไข่เต็มแล้วล่ะอ่ะ นี่ยกออกถาดแรกครับถาดแรก ตัวนี้ก็มีสักประมาณสัก3ถาด ครับตัวกำลังเป้งเลย
กำลังอยากไข่สงสารนาง
แต่ร้องมันร้องได้ เล็กลงแล้วนะเราร้องน้อยแล้ว
ร้องน้อยลง
แสดงว่าไข่เกือบหมดแล้วท่านผู้ชม ไข่น่าจะหมดแล้วล่ะ
ปีกมัน แล้วมันดังได้ไง โอ้ดูไข่ดิ
ฝั่งนี้น่าจะหมดแล้ว
ไข่อันนี้เยอะสุดนี่ ไข่
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพือกระพือตรงนี้ให้ดู
จะสีแมว
นะครับ เนี่ย อยู่ใต้รังไข่นะครับแผงไข่แต่กระโดดได้แล้วนะ กระโดดปุ๊บปั๊บแล้วนะครับ
แล้ว พับพับพับขี้เกียจ
วันนี้ว่าจะเก็บแล้วก็ไปนึ่งครับ ลวกน้ำแล้วก็ แช่ฟิตไปฝากนะครับสงกรานต์ช่วงสงกรานต์ว่าจะกลับต่างจังหวัดท่านผู้ชมนี่ครับโห
ขาวเยอะ
เป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนี่ยนะท่านผู้ชมหลายคนอาจจะมองไม่เห็น นะครับแต่ว่าถ้าเจาะเข้าไปดูข้างล่างน่าจะเห็นนะครับ ก็เลี้ยงต่อครับอันนี้แม่พันธุ์ถาดที่2ครับ ข้างๆนี้มันก็ไข่ด้วยนะ ท่านผู้ชมเนี่ยดูนะ
อันนี้ต้องกวดเอาวะ
เนี่ย อู้
กัดกัด
กัดด้วยนะครับ กัด นี่ครับเห็นไหมมีไข่ด้วยนะครับ
เราต้องเก็บแยก
ต้องเก็บแยกกว่าเราอีกทีหนึ่งนะถ้าเสียดายนะถ้าไม่เสียดายก็เอาไปไอ
ทิ้งไปเลย
ไว้ข้างๆให้มันเพาะออกก็ได้ นี่ครับอันนี้ถาดนี้
นี่อู้ดูตรงนี้
ดูข้างล่างก็ได้นะครับ
ดู
โอ้
โอ้ยดูข้างล่าง
เนี่ยครับนี่อ่ะ ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยกวาดเราอีกทีหนึ่ง มันก็ไข่ไป เนี่ยตรงนี้นะก็น่าจะมีนะเนี่ย
มีเราจะก็เอาอยู่
ตรงนี้ต้องเคาะเอาเพราะว่าอยู่ใต้ฐานนี้ก็มี
ลงหม้อแล้วเด็กๆ
มาดูครับ คอลงหม้อไม่แตก นะครับ ใช้การกระจับ ซักเอาไปซัก
ตากแดด
โอเคครับ
อุ้ย ไม่เราไม่มีสี
ใครจะสั่งใครจะออเดอร์นะครับ
เฮ้ย
ลองดูว่ามันจะไข่ได้ประมาณ
อุ้ย เอาอันนั้นออกมา เราจะเอาไป
กินเยอะตัวใหญ่กินเยอะแล้วก็ขี้เยอะด้วย ท่านผู้ชม
เดี๋ยวได้ เฮ้ยกระโดดใส่มือเฮ้ย โอ้ไข่มันอะ ไข่มันเอาไปคั่วได้ไหม
หม้อเข้าหน่อยหรือเปล่า
อุ้ย หมอหน่อย
ไปสนใคร
กระดงกระดงโอ้ยโดดดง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 
แย่งกัน
อยู่รอบๆข้างๆท่านผู้ชม กล้องเราอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะ เพราะ <coughs> กูตัวไม่ได้ซูม มันตั้งให้ เห็นใน รูปรอบๆ ฝั่งนี้ครับนี่ แตกบึ้นเลยท่านผู้ชม
มาเต็มหมอ
อุ้ย นี่อันนี้เยอะ จะให้จับให้ท่านผู้ชมดูใกล้ๆกิโลแล้วนะ ยังไม่ถึงโลนะครับนี่ <laughs> ยังไม่ถึงไม่น่าจะถึงโล แต่สวดๆเอามือลงไปไม่ได้นะมันกัดนะเนี่ยนะครับ
น่าจะเต็มหลุมหมออยู่นะ
น่าจะได้สักหม้ออยู่นะ น่าจะได้3 กิโลนะน่าจะถึง ดูทรง
โลนึง
ของเอง
ได้นักอยู่ด้วย
อุ้ยอันนี้ไข่มันอะ
แล้วถึงจะเทลงมันกระดาษ
เดี๋ยวค่อยปัดเอา
ยังไง
ไม่ได้ไข่อะ
เดี๋ยวปัดไข่ก็น่าจะได้อีก
ดูดิ
กระซอนหนึ่ง เคาะลงหมดเลย นี่แหละเนาะเขาใจเขาเลี้ยงใส่ ถาดไข่เนาะมันได้เคาะออกง่าย นะครับ ดูยัวเยียยัวเยียครับ ขนลุกเลยใครจะอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ตัวนี้ไม่กันนะ
เนี่ย อุ้ยระวังกัดเด้อ พี่น้องป้องไป
กระมังเฮาหน่อยหรือเปล่า
นะครับ ประสบผลสำเร็จนะ <laughs> โอ้ถ้าเลี้ยงมันไม่ตายหมดท่านผู้ชมเอ้ยไม่ต่ำกว่า10 โลขึ้น แต่ว่าสถานที่เลี้ยงเราไม่พอเองเนี่ย
ทดสอบทดสอบ
เราก็ให้มันไต่ขึ้นดิ
อุ้ย
เออมันจะเต้นออกไหม จะกระจี
เรายังมาตัก โอ้ยได้หลายโลอยู่ด้วย
เอาหมออันใหม่ก็
เดี๋ยวต้องหาหม้อใหม่มาแล้วล่ะ ตัวไม่ขยับนะครับให้ดูพฤติกรรมเนี่ยมันจะเด้ง แต่ว่าถ้าถ่ายไปมันจะลายตามจะยุ่ยเยียนิดหนึ่งโอ้ยท่านผู้ชม ขนลุกครับ ขออภัยท่านผู้ชมที่ไม่ชอบไอ้ พวกสัตว์ปีกครับโยเยโยเยหน่อย ต้องหารังไข่ลงมาอีกให้มันจับแล้วก็ค่อยสะบัดลงอีกทีนะครับ รอบนี้ไม่ตายเนาะ เพราะมีแต่ตัวใหญ่ๆนะ
อู้เบิ่งไข่ในนี้มันไหม
เดี๋ยวไปพอเอา
เปลี่ยนมันหมอทับ
ทำอย่าง
ไข่
จะไม่เป็นไรมันจะแตก
ไม่เป็นไรแล้ว
อันนี้ขี้แตก มาขี้แตกเลย
ร่างกระดีดอกด้วยล่ะ
ตรงนี้ก็จะมีไข่นะ บรรยากาศการจับสดๆพี่น้อง คุณตัวลองดู ให้น้องเขาขึ้นอีก
มันจะกระจี
กำเลยเหรอ
คนคิงลูก
ไม่เรามันกัด
เป้าจำเป้าว่างเลยสิกัด คันบ่จับเอาก็เอา
มือใหญ่ห้างเลย
ให้มันลงมั้ย เดี๋ยวแม่จับง่าย
เอายายห้างเอามาจากใดกับสมุทรเทพ
เนื้อใหม่คือที่ละอันนะขอ อันนี้เดียว
เสียดายครับแต่ละตัวนี่มัน คุณภาพเลยครับแก้วครับจอ
สุดท้ายแล้ว โอ้บินได้ด้วยวันสุดท้าย
แบบกิ่ง
พ่อไม่เอาถาดไข่ใส่ตรงนี้ ตัวจะตายแล้วนะแต่ว่าวันนี้ไม่มีตัวตายนะ
มันขึ้นมาเลย เดี๋ยวมันขึ้นก่อนให้มันขึ้นก่อน
เพราะว่ามือเคาะน้ำ
ท่านผู้ชม เอามือจับแล้วมันเดี๋ยวกลัวมันกัดครับให้มันขึ้นมาในนี้ก่อน แล้วก็เราก็ค่อยเอาเคาะลงไปอีกทีนึง นี่ครับ
คุณนะแข็งแรงขนาด
มันยำนั่นนะคะหักขาหาง
เดี๋ยวตอนจับหมดเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับชั่งกิโลดู ถ้าได้เท่าไหร่แล้วจะสรุปให้ดูนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ขอตัวจับต่อพี่น้องนะครับ มันยังเต้นดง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 อยู่ครับ นี่ครับหนึ่งไม่ใช่ สามกระซอน นะครับสามคอก เราได้ประมาณนี้นะครับ
ในประมาณ3 โล
<laughs> ถึงไหมไม่รู้เดี๋ยวจะชั่งมาให้ดูอีกทีเนาะ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับนี่ครับจับมาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับยัวยัวเยียเยียนะครับโอ้โห นี่ครับ ยังไม่ตายนะพี่น้องดิ้นเดียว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 อยู่นะครับนี่ กำลังสี ลงสู่ภาคสนามพี่น้องนะครับ <laughs> เดี๋ยวหาตาช่างมาไหม ไม่ตะเกีย เดี๋ยวกูตัวช่างมือก็ได้ ทางนี้ก็มาสัก2 กิโลแหละ2 กิโล 2 กิโล ส่วนอันนี้ก็ประมาณสักโลกว่าๆโลนิดๆน่าจะได้3 กิโลแหละ ไม่ถึง4นะท่านผู้ชม2ถาดนี้3 กิโลนะครับ เราเลี้ยง กี่ขันนะทุกกี้ไม่ทุกกี้5 ขัน5 6 ขันซื้อแม่พันธุ์มา60ไม่ใช่ดิ300 บาทนะครับ300 บาท ค่าส่งแล้วนะครับบวกค่าส่งแล้วนะครับ ก็ <laughs> เลี้ยงได้ครับ3 กิโลนะครับหมดอาหารไปทั้งหมดกี่ ประมาณ20นะครับโลละ20 บาทก็ประมาณ2 2 ไป 4ก็หมดอาหาร400นะครับหมดค่าอาหารไป400หมดผักไปประมาณสักแปลงหนึ่ง นะครับแปลงหนึ่งกูตัวก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผักก็เป็นผักพื้นบ้านเนี่ยเก็บเอานะบ้างนะครับสิ่งที่เรากินบ้างสิ่งที่เราไม่กินบ้างแต่ว่าเราก็จะเลี้ยง เลี้ยงดูนะครับเลี้ยงว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็ว่าเราจะสามารถ นะครับมันออกมันก็เต้น ว่าเราสามารถเลี้ยงมันได้ไหมนะครับ เผื่อได้นะครับชีวิตพลิกผันนะครับมันเป็นอะไรก็ เราก็สามารถไปเลี้ยงขายได้ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ครับ3 กิโลนะครับ ใครจะเอาก็ นะครับ ก็คงไม่พอนะครับอันนี้แบ่งๆบ้านๆแถวๆนี้นะครับ กินแล้วก็ พอได้นะครับเป็นอาหารประทังชีวิตไปนะพี่น้องนะอย่าคิดอะไรมากนะครับ โอเคครับวันนี้คุณตัวก็เกษตร Story นะครับ มาอัปเดตผลงานให้ดูนะครับเกี่ยวกับการเลี้ยงจิ้งหรีดของเรานะครับก็ผลผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาไข่รุ่นใหม่เลี้ยงต่อไปนะครับตามคลิปแล้วก็อัปเดตข่าวสารดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ